ไหนๆวันนี้ก็วันวาเลนไทน์แล้ว ใครมีเพื่อนบอกเพื่อน ใครมีแฟนบอกแฟน ให้ชวนกันมาแก้คะแนนพฤติกรรมกันด้วยนะคะ
นี่ครูก็บอกว่าถ้าหากมีเพื่อนอ่ะก็ให้มาชวนเพื่อนไปทำเวรแก้คะแนนไปไหม
เอ๊ะจริงเหรอ ว่าแต่เราขอชวนเพื่อนไปด้วยได้ไหมน่ะ
เอาสิ
อืมขอบคุณนะ
ดี
สวัสดี
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
อืมใช่ว่าแต่
โอเค
เนี่ยเห็นว่าเขาเนี่ยให้แก้คะแนนวันสุดท้ายแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ติดคะแนนอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เหมือนว่าเราจะติดคะแนนตรงที่จะส่งงานอาจารย์วิชาวิชาหนึ่งแล้ว แค่วิเดียวส่งไม่ทันเขาก็หัก10 คะแนน
โห
แล้วนายล่ะ
แล้วคุณอ่ะ
ก็เราเล่นเกมในโทรศัพท์อ่ะเพิ่งเล่นแค่วิดีโอเอง
จริงปะเนี่ย
เออ
โห
โดนหักกี่คะแนนอ่ะ
20
โอ้ย
แล้วเธออ่ะ
ใช่ใช่แล้วเธอล่ะ
เราอะมาโรงเรียนสายเรื่องสองครั้งใช่ โดนลบไปตั้ง20 คะแนนแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราไปถามอาจารย์ให้นะ
เอ๊ะขอบคุณมากเลยนะ
โอเคบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
โอเคบาย
ในเช้าวันต่อมา วิลดาได้ไปปรึกษาคุณครูเรื่องการแก้คะแนนพฤติกรรม
สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาขอแก้คะแนนพฤติกรรมได้หรือเปล่าคะ แล้วมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ได้ค่ะ ครูจะให้นักเรียนไปทำความสะอาดห้องเรียนห้องไหนก็ได้ แล้วทำความสะอาดเสร็จครูจะเพิ่มคะแนนพฤติกรรมให้นะคะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ
ในช่วงเย็นของวันนั้น วิลดาได้ไปบอกเพื่อนๆเรื่องการทำเวรแก้คะแนนและถามความคิดเห็นต่างๆ
งั้นทำความสะอาดห้องนั้นกันไหมฝุ่นน่าจะเยอะนะ
อืม เออว่าแต่ห้องนั้นดีไหมล่ะ
โอ้ น่าสนใจนะเนี่ย ได้นะได้ ห้องนี้ใช่ป่ะ เราเริ่มจากตรงไหนกันก่อนดีอ่ะ
อืมว่าแต่พวกเราแยกย้ายกันไปทำเลยดีไหมน่ะ
อืม น่าสนใจนะ
อืมไม่เอาอ่ะสกปรกมันสกปรกเกินไปอ่ะขอนั่งรอตรงนี้อ่ะ
ขณะทุกคนทำเวรนั้น วิลดาไปเจอกล่องปริศนาเข้า
นั่นมันอะไรน่ะ เปิดดีไหมนะ เปิดดีกว่า ฮะกระจกเหรอ
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เฮ้ย แกบ้าทำไงดี
เออเร็วภาพว่า
นิ่งไว้เราก่อนทุกคน ตั้งสตินะ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ทันใดนั้น ภัทรภูมิได้ยื่นข้อเสนอหนึ่งให้กับเปมิกาเพื่อไปเปิดประตู
งั้นใครก็ได้ไปเปิดตัวให้เลยแล้วให้เลย100
เฮ้ยเราเอง
ไม่ได้ตังบังเอ้ยไม่ใช่ตัง100 บาทก็ไม่คุ้มกับชีวิตแล้วหรอกเดี๋ยวบังสี
ไม่ไม่เดี๋ยวเราไปเองดีกว่า
เมื่อเรายุ่งอะไรอ่ะก็อยากได้ตังค์อ่ะก็ปล่อยเขาทำไปดี
เอาก็เขาแบบอยากได้ตังค์ทำไมมีปัญหาไหมนี่
ก็มีปัญหาเลย
เอา
ไม่ได้
คือทุกคนอย่าทะเลาะกันนะ
ต่อมาเปมิกาได้เดินไปที่ประตูเพื่อสำรวจ
ใครอยู่ข้างนอกไหมคะ
มินเป็นยังไงบ้าง
มันเปิดไม่ออกเลยอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ มีใครล็อกไว้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน มันล็อกจากข้างนอกนะ
ใช่เหรอ
วีรดาเป็นห่วงเลยไปดูเปมิกา พบว่าประตูล็อกจากข้างนอก
ทำไมมันล็อก ประตูมันดันล็อกอะทุกคนเราควรทำยังไงกันดี แล้ว นายไปเอาขวดน้ำมาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาไง
ฮะ โอเค เราว่ามันต้องเกิดจาก กล่องปริศนานี่แน่เลยทุกคนมาดูสิ ในนี้มันแปลกๆ เราเจอกระจก
หลังจากนั้นทุกคนได้ไปส่องกระจกทีละคน
ว่ามันเป็นเพราะกระจกอันนี้กันนะ ไม่แน่ใจเลยแต่ทำไมถึงมีเราอยู่ในนั้น ทำไมเราไปนั่งคุกเข่าอยู่ในกระจก
ขอตัวหน่อยสิ
เออ
ทำไมเราถึงอยู่ในนั้น
ต่อมาวรวัฒน์ได้ขอส่องกระจกบ้าง พบว่าวรวัฒน์นั้นไม่มีตัวตนอยู่จริงๆ และถึงตาคนสุดท้ายเปมิกาดูท่าทางแปลกไป
นักเรียนมาทำอะไรที่นี่กลับบ้านได้แล้ว
อีคิวไปไหนน่ะทำไมหายไปเลยล่ะ
ไม่รู้สินะ นักเรียนมานั่งทำใจอะไรตรงนี้ประตูตรงนั้นก็มีไปกลับบ้านได้แล้ว
เอ้า ทำไมมีประตูอ่ะ ตอนมาไม่เห็นมีเลย
มันไม่มีได้ไงอ่ะมันก็มีอยู่แล้วร้อนอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมิ้นเรากลับกันเถอะ